ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี จะจัดให้มีผู้ช่วยในการหาเสียงได้หรือไม่อ่าตรงนี้เรามาเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่จะสมัครเป็น รับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีก็ดีนะครับหรือสมัครเป็นสมาชิกสภาเทศบาลก็ดีการจะจัดให้มีผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่ คำตอบก็คือว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งสามารถจัดให้มีผู้ช่วยหาเสียงได้นะครับคุณผู้ชม วิธีการเนี่ยเราจะต้องแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียงหน้าที่ค่าตอบแทนของผู้ช่วยหาเสียง อ่าแจ้งที่ไหนแจ้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดให้ทราบก่อนที่เราจะไปดำเนินการให้เขาเนี่ยมาช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งต้องแจ้งก่อนนะครับว่าเป็นใครมีค่าตอบแทนอย่างไรหน้าที่ที่ให้เขาทำเนี่ยให้เขาทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นท่านมีสิทธิ์ที่จะมีผู้ช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับ